ไม่รู้อ่อมอะไรนะคะทุกคน แต่ใส่หมูสามชั้น มีขี้เหล็กจากไทย มีขี้เหล็กจากที่นี่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง ไม่มีใบยานางเราก็ใส่เป็นข้าวคั่วไป ขี้เหล็กมันมีประโยชน์ค่ะให้ถึงมันจะขมมันก็มีประโยชน์ แต่เราใส่ผักที่เราเก็บจากบ้านฤดูร้อน ที่เขาบอกว่าขี้เหล็กเหมือนขี้เหล็กนะคะมาใส่แล้วก็ผักรวม ก็อร่อยอยู่นะคะ แกงสไตล์เรานี่แหละ อยากให้น้ำมันข้นเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไป ดูขโมยสามชั้นทำชิ้นเล็กๆอ่ะมันก็น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะมันจะได้ความขมของขี้เหล็กค่ะอยู่ไทยเราหากินง่ายขี้เหล็กอย่าลืมนะคะมีประโยชน์ ในระบบท้องในระบบลำไส้จะดีมากเลย ถ้าใครป่วยเป็นโรคไออ่อนๆแอดลองกินไอ้ขี้เหล็กนะคะอ่อมขี้เหล็กขมๆรับรองหายเลย ชิมแล้วก็จะเก็บไว้ค่ะ กินพรุ่งนี้ ตอนนี้3 โมงกว่า เนี่ยความอร่อยจ้า